สูงนั่นนั่นนั่น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาลสิงห์ครับวันนี้เราอยู่กับ
เอาคู่สูงอันนั้น แม็กแม็กแม็กเอาคู่สีขาวๆเลยแม็กแม็ก
เสี่ยงขอบครับ
นั่นนั่นนั่นคู่ขาวนั่นมันยัง
เสี่ยงเต้ครับ ใช่ล่ะ
นั่นนั่นอ่ะ
เสี่ยงแม็กครับ
เรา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 
เอานั่นคู่นั่นมันยังสูง
จึ๊บ อึ๊บอึ๊บ วันนี้ไปใส่กันครับเสี่ยง
ไปเรื่อยๆดิ
ไปเรื่อยๆ
ก็ แล้วก็ครับ
อันครบสอบรอบตาย
ไม่ย่างเสี่ยงวันนี้
พูดพูดเขียนครับพูดเขียนครับ
ย่างย่างย่าง
โอ้
ย่างอยู่กำลังเอาหุ่นอยู่
อีปู
พูดกับปูครับ ไม่ใช่
เออ
ในร้านอยู่บอกหอยเมื่อคืน
พี่หน้าพี่อย่างนั้นสิบ่ได้คลิปมันสิบ่ได้ โอ้แม่นะแม่นะ
โมเมนต์อ่ะ
เออ โอ้ยไม่ใช่วะ
อู้อีปู โอ้ได้ได้แท้
หัวกูเราอยู่นี่ว่ามันสิได้อยู่บ่เคยไปหาคู่กับปูอยู่หน้าปะ
คุณกับปู
ไปหาคู่กับปูปะอาบน้ำแล้ว
คุณกับปูมาเสี่ยง อู้จังจังจัง ฮ่า
อาบน้ำแล้วแล้ว
เอาก้อนหมูเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังกลางคืนมันดีดีดยังกลางคืนมันมานอนเป็นหมู
โอ้
กูลงเรากูอาบน้ำนะ
ลูกผีมันเซยไหม
เตะกูว่ามึงบ่ต้องอาบน้ำน้องหมูแดงกูว่ามันสะอาดอยู่นี่เด็ดตัวนึงเตะตัวนึงเอามันเบิดเอามันเบิด
ก็
นั่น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 
ได้เหรอ
เนี่ย
ในแต่งุ้มงามงุ้มงามงุ้มงามนั่นนั่นนั่น
เนี่ ย
เอาแมงดาคือหลายเถอะวะ
นั่นเขาไปนั่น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 
ไม่ไม่แม่งได้นี่
แม่นน่ะเนาะ
เอาห่วย
เนี่ย
เอาแมงดาสิ
เสียวบ่เอา
มันเอาปูเอาแต่กับปู
เอาเอาเห็นเบิดมันยังคือ
เรากลับมาแล้วล่ะสู
ปู
เอาเอาแม่บ่ติดก้อนหินนะบ้านนี่
<laughs> ตีกันยิน
เอาแม่
อ่า
เอา
บ่เป็นหยังดอกเนี่ยไว้ซื้อเนี่ยไว้
อ้าวเสี่ยงที่ขากันไหมครับ
ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยมึงมาหาหมอเถอะเนาะ
อืมนะครับพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะ
ไปไปไปทางหน้ากูมันไป
ไป
มันนี่ก็สิมาหาอยู่หากินคือเก่า
มาลักอยู่ในน้องสาวเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่น
อืม เนี่ย
ไปไปทางหน้ากูปุ่น
ไปปะ
ไปทางได้เขียดพ่อเรียน ถอดแก้มดอกในหน้านี่
อืม
ที่ตั้งกระทะ
บอกคือเหรอ
เออเขาให้ด้วย
เอาแก้มดอกย่ำดึกนี่
อ
ตั้งกระทะถาตั้งกระทะถาเลย
ี
โอ้ยไปก็ได้เดี๋ยวนี้น้ำทางยังอืดบ่
นี่พี่
อ้าววิตั้งกระทะถาเลยเอา
โอ้สั่นเอาเลย
จะดอนเลย
โอ้
หัวปลาคออีกอ่ะ
เออ
ไป
ไปลองกินพร้อมได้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 
ไปไปไปมันสิเดึกนี่
ไปเอาครูถือ
ไปไป
พ่อได้ถอดแก้มดอก
ครูไปนำ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นน้ำมัน
แน่นี่ โอ้มันก็ใส่เกลือบ่
เกือบยังคือตีนใหญ่แท้
เกลือใส่ถุงเท้าบ่เด้อ
ไปไปมันไหนมาเลยสัว
โอ้โห
ไปหากับปูปะ
มันไหนมาถอดเด้อ ตั้งไฟหานะ
โอ้ต้นจุบจับจุบจับเลย แต่เขียดเนาะหรือแต่กบ
ไม่ทันหรอก
หึ
ไม่ทันหรอก
แต่กบเป็นแต่เขียดวะ
ไม่ใส่ไม่สาว
โอ้ นี่นี่ตัวนึงนี่โอ้ยย่างไปบูเบิงอย่าง
เบิ่งอยู่เนี่ยบ่เห็นเป็นเลย้
โอ นี่ตัวนึงนี่
คู่แม่เตะ
จับ
อึ๊บนี่
ปื้ ยโตแรงมาแล้ว
สู้นะสู้นะ
ใส่ ใส่ขิงโอ้ ใส่ใส่ใส่
โอ้ย
โอ้
บ่ต้องหาขามัน
มันก็ยังไปเนี่ยไม่ตีบอกหา
เนี่ยมันเลยดีล่ะ
ว่าบ่นี่ยังท่านเนี่ยไม่ไกล
โอ้
โอ้ยไกลๆ
เนี่ยไกลๆยังสิบ่เห็น
เออ
จังจัง ตาดีได้ตาร้ายหายเสียครับ
นี่น้ำน้ำขอบไอ้คู่นี่นะ กบใหญ่ดิ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบรรยากาศทุ่งนา สุดยอดแฮ หากินไปหลายเนาะบ่หาก็บ่ได้กิน
เกินไปหนะ
เกินไปหานะด็อกเตอร์หานะ อิหยังล่ะ อิหยังล่ะบาด ฮะ ฮะ อิหยังล่ะ
โอ้ยพอแม่วัดครับ
แม่วัดแม่วัดวะ
พอแม่วัด
นี่มันบ่มีว่าทาง
ทางจังแยกกันไปบ่
ไอ้เบียด เปลี่ยนหม้อไฟกันซะ เนี่ยบ่เห็นเว้ย
เอ้า มันหกมันหก
บักห่าย่างวูไปวูไปโอ้ยจะเต้นออกเบิดอะมั้ง
เพื่อคุณเนี่ย คูอีปู
พวกมาอยู่หรอ
มาครับพี่น้องเขามีปลาคอนครับพี่น้อง
เออ
มีคนมาอยู่นี่
เทิบเทิบ
หัวม่วง
อยู่กับเรา เสี่ยงคือเราครับ เสียงเสียงทั้งหลาย เสียงขอบครับ
โอ้ เนี่ยขอบตา
เสียงแม่ครับ
วันนี้เราก็สิมาหาอัน อันลงตรงลงนาเก่าละครับ มาหาแนวกินนะ
อืม เสียงเตะ หน้าหนาวเบิ่งล่ะ
เดี๋ยวกปูกัน
เสียงเตะครับ
ที่เก่า
อืม เตะ เสียงเตะครับ คือเก่านะเนาะพี่น้องอืม จักใช้เขียดเพราะแต่ได้เห็นตัวเดียว เนี่ยมึงในแมงลำทางย่างไปซื้อ
อันอันเขียนมาเร็วเกินนะ
อืมมันเร็วเกินฮะนะ สงบดีแฮง ให้อยู่นะ เดี๋ยวอีปูบางสิบตัวหรอกคือกับเขียดสองตัว
เข้าตู้กันอยู่ครับ
พอปนโมบูนี่
เอาไป
เขาไม่สา
อันนี้ดำเอาเอาหนึ่ง
หวาน
เรื่องใหม่ก็หลายหลาย
ตัวอยู่
ธรรมดาแล้วพี่
โอ้ตัวนี้ว่าเอาจากที่นี่
นี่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  กุ๊บ
แม่
โอ้ย
กบเจอหยังเขียด
เขียดคักๆกันดิ
หัวคือเขียว
โก้ย
โอ้ย
ยังคือถิ่ม
จักสิ
มันเขียวไง
หัวเขียวน่ะเขียด
เจ็ดมันเจ็ดเขียววัว
นี่นี่เขียนเจ้าให้เป็นกิน
โอ้
เจ็ดเขียวมันก็กินได้
นี่
ไปเคยไปเคยเห็นข่อยกินวะเขาโคตรน่ะ
นี่เขียนเจ้านี่ นี่ เนี่ย
คือเก่าครับ
เนี่ยเขียนเจ้า
เอาไหนกัน
โอ้ กล่องกับบุรีแน่ดอกพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องกระปูครับ
โอ้ใส่ใส่ใส่โซ่เบิ้ง เออ อีปู อีปูก็ใส่ถังเดี๋ยวถังยมไป โอ้แน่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 หู ฮะ มันไปใส่ล่ะ นี่งู
แม่งแล่นถอยหลังกู
มันไม่มี คู่กับว่า
จ้าจริงจ้าเลยวะ
คู่ก็แดงๆกันนะ
เดี๋ยวเขาเรียง
จ้าจริงจ้าเลย
เดี๋ยวต้องเนี่ยเดี๋ยวต้องเนี่ยเดี๋ยวต้องเนี่ย
มันไม่แต่เด้
โอ้ยมึงบังกูทำไมอ่ะ
จ้าจริงจ้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาไปเอาที่ล่ะ
นี่ดิ
ไปเอาที่ล่ะ
เอามันลงไปหันสิลงนอนน้ำกันคนนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เตะลงไปเอาเลยเดี๋ยว
บอกแน่
เตะลงไปเอา
กูทำไมกูตัวไปหากูขยะขยะไปเลย
เอาเอาแม่
เอาที่ล่ะ
ดิดองนั่น
เอาโอ้ย
เก่งตรงนี้เก่ง แม่นี่ เรียนมากูเอง
กูได้ไม่เกือบบุญยางก่อนเลย
ก็มาสิบอกว่าให้ปิดไฟว่า
ใส่เห็นหยัง
ออกมาเขาเนี่ยหมดเลย
บ้าผมกูนี่ที่เนี่ยมึงเห็นมัน
จ้าจริงจ้าถอยหลังเลย มักหลาย
ข้าวเลยกูรักเลยอยู่
โอ้ยกูหลงบ่ทันที่น่ะ
โอ้ไฟยังขี่หายเบิดแล้วมาให้แตกยังไฟเบิดเหนียวเปิดเปิดบ่ติดเนี่ยมีต่างบ่ โอ้ยมันก็เกินไปหานะ
ลูกก็พวกเรียนพวกมากูก็ถอยหยาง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 
ถอยหลังแบบจ้าจริงจ้าเลย
ยังแบบได้ล่ะ
อีปูวะ
ปูไงครับพี่
โอ้อีปู จังจังจัง นี่ย่ำให้ย่ำหน้าเนาะพี่น้อง
ปูมันมันครับพี่น้อง
จับ
น้ำเลิกไปต้องมีปลา
จึ๊บ นี่
เจ็ดหน่อย
มาอยู่ซ้ำ อยู่อยู่วะใส่โซ่เบิ้ง
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยเอ้ย มันก็สุดยอดเดี๋ยว
สุดยอดครับสุดยอด
จังจัง
ราคาทิ้งของกูด้วย
อู้เนาะโอ้ก็เสียบคักว่ะ จังจังจัง
ได้เสียหาสิบตัวพอกินเอง
ถือพูละสิบตัว
จำเบ้จำเบ้
ปลาครับพี่น้องครับปลาครับ
ปลา
คอครับปลาคอหน่อยครับ
ถามมาเนี่ยเออปลาคอหน่อยว่ะ เห็นบ่น่ะเออนั่น
ค่อยๆเอามือสวนค่อยๆมือสวนค่อย
มาท่านนอกแต่สิเป็นแนวนั้น
ๆท่านยังยังอยู่บ่ท่าน
น่ะ
ไปไปครับ
หายแบบเดี๋ยว
แสดงว่าตรงนี้แม่มันครับนี่
คลิปหน้าสิไปใส่เบ็ดเนาะ
แม่นครับพี่น้อง
โอ้คือสิม่วนกุ๊บว่ะ จังจังจัง โอ้
น้ำเด้อพี่น้อง
จ้ะ ยังน่ะนะ อีปูอีก ได้แต่อีปูน่ะเนี่ยเอามันไปบ่เดี๋ยวกูว่ะ
อันนี้ของตัวบ่ครับ
นี่ครับพี่น้องอีปูอีปูครับ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เจอแม่ของแขนเจอแม่ของแขน
นั่นน่ะ
เสร็จ โอ้
เอาเอาแนวเอาแนวใส่อีปูหน่อยครับ มันมา
บรรยากาศบ้านเฮา
มันมา ยิน
ครับพี่น้องอีปูอยู่ครับ
ใช่ โซ่เบิ่งนี่อีปัวอีปัว
มาใส่แล้วครับเกือบเกือบเกือบกระขาด
โอ้มึงว่าอีหยังหา
แค่ตอดเป็นเลยพูดทีดิ
หัวแซ่บๆตำหมูหุ้งครับพี่น้อง
ตอดอยู่นะโห
ตอดอยู่
ความสามารถ
เนี่ยได้อีปูอย่างเงี้ย
ได้บ่เนาะ อืม
อยู่ภาษา เดี๋ยวกูขาดจ้ะ เงียบเงียบเกือบไม่เงียบเกือบไม่เกือบขาด ไปต่อมานี่
ไปต่อบ่รอดแล้วนะ
อ้าวครบครบครบ ไปจากตัวนึง
อืม
เออเขียนให้อย่างงี้ติเขียนตัวที่หักขา
อะไรเจ๊ตัวเดียวได้
นี่นะ
กินอะไรอยู่โห
ที่ไหนอ่ะ
ได้ตัวได้อีปู เออหน้าได้หน้าทรงมันดำยังมีปู
อ๋อนี่มันจะเอาสิ มึงเปลี่ยนเลย
ไปบ่ทาเลยเว้ยจวดแห้ง
แบบจวดได้พี่น้อง
อืม
อีปูครับ
อีปู เหมือนเดิม
การแฮมนาเขาคือดีใช่ปะ
เออ ตูดเขาดำ เสียงเขียดห้องเนาะ
หน้าทุกอีปูไรครับเป็นตะวันกินเขาครับ อีปูกัดเบิร์ดครับพี่น้อง แล้วมีคู่นะครับพี่น้อง ส่งไป
ยังก็สิต้มไก่
เรื่องหนุ่มนะ น้ำน้ำไม่ได้ น้ำไม่น้ำดิ
จังจังจัง
ได้มันรับหนักไหม ได้มันรับ
โอ้หอยต้น เอาแม่หอยจู
ว่าตัวเองสิแม่นที่สุด
ให้จู
นั่นหรอ
บ่
เนี่ยโอ้มีอะไรไปฉีดใครมา
บอกว่าหอยจู
จังจัง
ตาโดดเจ้าของไปเยอะ โอ้ โอ้ยจะใส่ไว้ที่ยังแบบ เฮ้ย
แล้วจากจากแล้วมึงหันดู
จากจากเลย
ปูครับ
ไอ้ปูใหญ่
กูที่ตากำเหรอวะ
มันนี่อะไรจริงเลย ถ้าเป็นน้องพี่
โอ้แต่ได้ไปเลย
ย่างเรียงแถวกันมันรถไฟวะ เพราะงั้นน่ะคันทนานมีคันเดียวแน่เนาะ อืม
ลงน้ำมันกวน
จังจัง
โอ้ยงานโอ้ย ตั้งของน้อง
อุ้ยเสียงปลา จุจับจุจับเลย
นี่ตาเฮ้ย โอ้โหโอ้ยดีว่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ครับพี่น้องปลาคอบืนครับ
เอ้ยยังสดๆเลย
เรียบร้อยครับ
แก้วได้หอดปลาคอบาน
เอาไปล้างน้ำเนี่ย
เอ้ากล่องโฟกัสว่ะ
บ่ต้องล้างดอกมันสิโตน้ำ
เอ้ากล่องเป็นยังอ่ะ
เป็นยังเป็นยัง
กล่องโฟกัสเฉย
บ่ธรรมดาเลย
นี่ครับพี่น้อง
ไปแล้ว
เกินไปฮะ
ใช่ เอ้ย
น้ำเห็น
ปลาคอครับ จังจังจัง
ไง
ยาวไปเลยคลิปนี้
ผมจะเอาไม้มันซื้อ มาบอกกัน
โอ้ยใส่เบ็ดซ้ำนี่แล้วกินหล่อนว่าเบ็ดผาดอยู่ถึง
ปลายเส้นขั้น
อืมคงคงเก่งเสียงเลยละ
ได้เกียรติ ของคุณเขา อันนี้
โอ้
มาประคองเอ้า
อืม สิมานปานใด
คนกี่มา
อืม
คือขาดแผล หวานมองไหวเลย ทางนั้นนะเอาไป
ง่อยซาบ่
อืม ไปของผม เอา เฮ้ยนี่เอาไปเลย มีข่าวว่าคนเด็กฟัง
เนาะถือบ่ได้ถือผามานำ
เดียวมองทุกปลาใหม่ครับ
ตอนนั้นมามีปลา
เนี่ยความนี่เนี่ยยืนใส่เลย
มีปลา
ยังอยู่บ่มี นี่นี่นี่ตกเลย
นี่เนี่ยปลา
ยังลองลองยังขอบซ้ายครับพี่น้อง
อุ้ยได้คือเลยนี่วะ หน้ามันดำแมนแมนเลยครับ
จังจัง
ปลาเนี่ย
โอ้ยมาทุกอย่างโห
ใช่บ่
มันบ่บ่ได้ตอนนั้นเขามาตรงไหนมันคุณปาน
เนี่ยนะมันกำลังใส่ซาตัวเหมือนครับ
ปลา
โอ้ยเอาปลาคอมาทำเป็นซาห่อปลาคอลงอยู่ผ่านตัว
ปลาอยู่
ใช่เหรอ ลงห้องอีกละ
รู้คุณว่าเห็นนี่
เอาปลาคอมาลงอยู่ผ่านตัวก็เลี้ยงไว้ว่า
โอ้
ยืนตัวเอาม่วนเลย เขาว่าเขาจะได้ไม่พวกว่าตัวอยู่
โอ้
ปลา
ลงมันดิ ยังมีปลาปะ
ย่างเว้นกับบ่ว่างทายเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กันบ่ทุกผู้ทุกคนนี่ยามมื้อแลงก็พอได้มาพอกัน อืม
กบไงครับ
สวบจุบสวบจุบเลยบ่
เป็นไงบ่
ตัวมีนะ แค่วัดที่
แม่วัด
ว่า แค่กินเลย
อ้าวครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราเสี่ยงเฮาก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ